เวลา 9:02 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารสุรพัฒน์ 2 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมา
ศาสตราจารย์เกียรติคุณ
ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีประจำปีการศึกษา 2564 ในการนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับการแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์เกียรติคุณจำนวน 1 คน พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 1 คน พระราชทานเข็มกิตติการทองคำแก่ผู้ที่ทำคุณประโยชน์ยิ่งแก่มหาวิทยาลัยจำนวน 1 คน และพระราชทานเข็มกิตติการทองคำและโล่กิตติการจำนวน 2 คน ในปีนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 2,621 คน ในจำนวนนี้เป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการบินพลเรือน ซึ่งเป็นสถาบันสมทบของมหาวิทยาลัยจำนวน 154 คน โดยผู้ได้รับปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและได้คะแนนยอดเยี่ยมของสาขาวิชาต่างๆ เข้ารับพระราชทานเข็มทองคำจำนวน 32 คน รวมทั้งผู้ได้รับรางวัลสีปีบทอง ซึ่งเป็นรางวัลสำหรับนักศึกษาที่มีผลงานและความสามารถดีเด่น เข้ารับพระราชทานโล่เกียรติยศจำนวน 2 คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีดำเนินการตามภารกิจมาเป็นปีที่ 32 เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกรวมทั้งสิ้น 107 หลักสูตร ในกลุ่มสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ เทคโนโลยีการเกษตร เทคโนโลยีดิจิทัล เทคโนโลยีการจัดการ ภาษาอังกฤษ สาธารณสุขศาสตร์ แพทยศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์ และพยาบาลศาสตร์ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษา มีใจความตอนหนึ่งว่า การศึกษาในมหาวิทยาลัยนั้นแท้จริงมิได้เป็นการศึกษาเรียนรู้หลักวิชาแต่เพียงอย่างเดียว หากยังเป็นการฝึกฝนอบรมจิตใจรวมทั้งความประพฤติปฏิบัติด้วย เหตุนี้ผู้สำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิต นอกจากจะต้องมีความรู้ดีแล้ว จึงควรต้องมีความคิดจิตใจและความประพฤติปฏิบัติที่ดี บัณฑิตทั้งหลายต่างก็สำเร็จการศึกษาแล้วโดยทั่วกัน จึงมีหน้าที่อันสำคัญผูกพันอยู่ที่จะต้องดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงาน อย่างผู้มีความรู้ความคิดและความประพฤติปฏิบัติที่ดีอย่างแท้จริง เพื่อสร้างสรรค์ความสำเร็จและความเจริญให้แก่ตนเอง ทั้งยังมีหน้าที่ต่อส่วนรวม คือจะต้องเป็นทั้งกำลังทั้งผู้นำในการพัฒนาชาติบ้านเมืองให้ก้าวหน้ามั่นคงยิ่งยิ่งขึ้น หากบัณฑิตจะได้ตระหนักถึงหน้าที่อันทรงคุณค่านี้ของตน แล้วร่วมมือกันปฏิบัติหน้าที่ทั้งนั้นให้บรรลุผลสมบูรณ์แล้ว แต่ละคนก็จะมีชีวิตที่ผาสุกรุ่งเรือง และชาติบ้านเมืองก็จะมีความเจริญยั่งยืนตลอดไป